สวัสดีพี่น้องมาพี่น้องมานี่ หมกขี้ปลาขมอ่ำลำ หัวปลาตัวเมื่อเช้าเลยพี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บๆนัวๆข้าวเหนียวน่ารักน่ารัก มาพี่น้องคำแรกแห้งมัน ไส้อ่อน อุ้ยจำน้ำจิ้ม
ทำน้ำจิ้ม
อืม ขม <laughs> น้องไหม ขมแห้งแล้วอืมหักลูกโดดใส่พ่อแม่ อืม หมกขี้ปลา ขมอ่ำลำ เมื่อไรใส่ดียากพี่น้อง อืม
อ๋อดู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 
ครับ
Lando,
Oui.
c'est bon, ta ligne treize?
หัวปลาพี่น้อง
La ligne treize?
Oh, c'est le bordel.
Bon, alors, ça roule comme dormi.
Le bordel.
อืม
Moi, moi, sorti à la maison cinq heures. Arrivé ici à cinq heures cinquante.
Là, ça, ça roule pas les vélos.
Non, ça roule pas, il dort.
เนี่ยปลาทูหน้ายักษ์ใหญ่นะพี่น้องนะปลาทูใหญ่
Là-bas, là-bas,
Le bordel, pas le petit garage.
c'est envoyé dans l'année,
Que la tête.
c'est c'est zombie là.
หมกขี้ปลา แซ่บหลายพี่น้องเลย ซ่อนรสออกมันก็แซ่บพี่น้อง
อืมตอนเซฟเอาสิ
ขม ขม ใส่อ่อนใส่แก้เพิ่นดีพ่อม กัดพริกไว้ใส่พร้อม เดี๋ยวพี่น้องโอ้ล่ะ ว้าที่ตัวพวงตับไหม อืมพวงตับพวงไก่วันพี่น้องเว้ยเห็นบ่ อืม ผม ส่วนสดเอาเลยพี่น้องมันก็แซ่บ อาหารบ้านๆพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ บวกกับ ปลาดิบป้อมอีก จะแม่นคักหลายพี่น้องเอ้ย ผมมาผมมารู้เลยพี่น้องน้ำเขียวย่องย่องไหมหัว เบี้ยอ่อนเบิ้ลไหม ปลาบายนี่ตัวมือเศร้าเดี๋ยวพี่น้องตัว ใส่เอาใส่เอา สมปลาดิบเข้าไปอีก ครับ
บอกแล้วไม่มีใครกวาดเฟรนโดบอกกวาดเลย
ใส่วันพี่น้องเลยพวก บอกไปพี่น้องคำนี้เพื่อ หากินยากแล้วพี่น้องหมกไส้อ่อน อำลำขมอ่ะ ใส่ ตรงนี้ปลาร้าพี่น้องเอากะปิผสม <laughs> เอากะปิตำใส่พริกใส่เครื่องแกงเครื่องหมกพี่น้อง แทนปลาร้า แซ่บพี่น้องแซ่บหลาย อืม ซ้ำเขาไปสาปลาอยู่ยังน้ำให้น้ำนาวนะพี่น้องเอ้ย อืมอืม ขออนุญาตพูดเปิดเส้นพี่น้อง ขอทาน ใส่หอมแดงบ้านเขาหอมหอม รสอย่างจังเลยพี่น้องแซ่บหมกกันเงี้ยหมกกันเงี้ย กินผู้เดียว ครับ คลิปกินข้าวอยู่ร้านอาหารนะครับเนาะหมกไส้อ่อน ขมขม อ่ำล้ำเลยพี่น้อง ต้มหัวปลากับกินปลาดิบเนาะพี่น้องเนาะข้าวเหนียวน่ารักน่ารักคือเก่าแล้วพี่น้องบ่มีให้อย่างไรหรอก ครับคลิปนี้พีซีก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อหากมาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้พีซีแล้วเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับเพื่อนยูทูบเบอร์ทุกท่านหรือขานอกขาในเข้ามาหาพีซีครับขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับเจอกันคลิปหน้าว่าหลายใหญ่ห้างพี่น้องบ๊ายบาย